สวัสดีครับอยู่กับช่างรีวิวนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวพามาดูรถยนต์รุ่นใหม่นะครับของทาง Haval นะครับก็นั่นก็คือ Haval Jolion นะครับ เอช อี วี ตัวใหม่ของ Haval นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ สำหรับด้านหน้านะครับกระจังหน้านะครับก็คล้ายๆกับทาง เอส ซิก นะครับ เป็นแบบนี้นะครับเป็นเหมือนแผงรังผึ้งนะครับดูแล้วก็หรูหรานะครับ สำหรับด้านหน้านะครับมีตัวเซ็นเซอร์กันชนด้านหน้านะครับอยู่สี่จุดนะครับ แล้วก็ ตรงโลโก้นะครับก็จะมีตัวกล้องข้างหน้านะครับเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับ ก็หรูหรานะครับสำหรับ Haval Jolion นะครับก็เป็นตัว segment เดียวกันกับทาง Honda เอช อาร์ วี นะครับหรือว่าทาง Toyota ก็เป็น Toyota Cross นะครับ ตรงกันชนด้านข้างนะครับก็จะมีตัวเซ็นเซอร์กันชนด้วยนะครับ สำหรับยางนะครับให้ยาง สอง สอง ห้า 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 อาร์ สิบแปด นะครับ เป็นยางของ Goodyear นะครับ สำหรับยางยี่ห้อนี้รุ่นนี้นะครับก็ดูกันยาวๆนะครับว่าจะ ดีแค่ไหนนะครับ ดิสเบรกก็ให้มาใหญ่พอสมควรนะครับเป็นดิสเบรกนะครับ ข้างๆนะครับก็จะมีโลโก้ของ เอช อี วี นะครับก็สำหรับกระจกมองข้างนะครับก็จะมี ตัวไฟเลี้ยวนะครับเป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับก็มี ร่อง สามร้อยหกสิบองศานะครับ เป็นรถยนต์ตัวใหม่นะครับสำหรับ ล้อหลังนะครับก็จะให้ดิสเบรกนะครับเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะคาดด้วยโครเมียมนะครับดูแล้วก็หรูหรานะครับสำหรับตัวท็อปนะครับก็จะมี ซันรูฟด้วยนะครับเป็นกระจกด้านบนนะครับ แล้วก็ตัวครีบฉลามให้มาด้วยนะครับก็จะมีแหลกหลังคาด้วยนะครับ มาดูด้านหลังนะครับด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายนะครับก็จะมีโลโก้ Haval ตัวเบลเลอร์เลยนะครับ ตัวใหญ่ๆอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็จะมี Jolion เอช อี วี นะครับ แล้วก็มีโลโก้ของยี่ห้อนะครับ จี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ตรงบริเวณ กันชนด้านหลังนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยกัน สี่ จุดนะครับ แล้วก็จะมีด้านข้างอีกนะครับ เป็นเซ็นเซอร์กันชนนะครับ ก็คือ หนึ่ง จุดนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ ตรง กระจกหลังนะครับ ก็จะให้ตัว ใบปัดน้ำฝนหลังมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงทะเบียนนะครับ ก็จะมีกล้องหลังมาด้วยนะครับ ก็มีไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะครับ สำหรับ ปุ่มกดนะครับ ก็กดบริเวณนี้นะครับ ก็คือการเปิดนะครับ ก็จะไม่มีตรงด้านล่างนะครับ ที่ ที่ให้เราเตะนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ อ่าเรามาดูนะครับว่า ช่องข้างในเป็นยังไงนะครับ สำหรับด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ สำหรับด้านหลังของเจ้า Jolion นะครับ ก็จะมีไฟส่องสว่างมาให้นะครับ เปิดตรง ที่ปิดตรงนี้นะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่มาให้นะครับ แล้วก็จะมีชุดซ่อมยางนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ ก็คือตัวสูบลมยางนะครับ ตอนนี้กำลัง ทางศูนย์นะครับกำลัง test ก็เสียบแบตแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีชุดซ่อมยางนะครับ ด้านหลังจะไม่ค่อยใหญ่นะครับ ก็แต่ว่าก็สามารถที่จะวางของได้นะครับ นะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างฝั่งนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับ ก็จะมีหลังคาซันรูฟนะครับ เดี๋ยวเราเปิดประตูดูด้านในกันนะครับ สำหรับด้านในนะครับ ก็จะมีเป็นเบาะไฟฟ้าของคนขับนะครับ สีของเบาะก็จะเป็นสีเบจตัดดำนะครับ ก็จะมีโลโก้ Haval นะครับ ชมด้านหน้าด้านในนะครับ อ่าโอเค ก็หรูหราพอสมควรนะครับสำหรับพวงมาลัยด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ สำหรับแผงหน้าปัดนะครับ แล้วก็ ตัวปุ่ม control ด้านหน้านะครับ ก็จะมีคุมเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็มีเซต cruise control นะครับ แล้วก็มีเตือนกันชนด้านหน้านะครับสำหรับหน้าปัดก็ ถือว่าไฮเทคนะครับ แล้วก็ตรงกลางนะครับก็จะมีหน้าจอ คุมวิทยุนะครับ แล้วก็จะมีชุด control ต่างๆนะครับ เราสามารถคุมได้จากตรงนี้นะครับ มี จี พี เอส นะครับ วิทยุนะครับแล้วก็ตั้งค่ารถยนต์ต่างๆนะครับสามารถตั้งค่าจากในหน้าจอตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ หน้าจอก็ถือว่าเร็วพอสมควรนะครับไม่ช้านะครับเนี่ย ไม่ช้านะ หน้าจอใหญ่พอสมควรนะครับระบบ ต่างๆนะครับระบบต่างๆระบบ เอ ซี ระบบ Air เนี่ยสามารถกดได้จากตรงนี้นะครับหน้าคอนโซลนะครับก็จะเป็นสีเบจสีดำนะครับระบบเกียร์ อาร์ เอ็น ดี นะครับจะเป็นระบบ เบรกไฟฟ้านะครับระบบเบรกไฟฟ้าระบบ โฮเบรกนะครับเนี่ยก็จะครบครันนะครับตรงช่องบริเวณตรงกลางนะครับก็จะมีที่วางแก้วนะครับแก้วนะครับเล็กกับใหญ่นะครับ ตรงช่องเก็บของ ก็ไม่ค่อยกว้างนะครับแต่ก็พอใส่ของได้นะครับ ข้างบนนะครับก็จะเป็น ตัวซันรูฟนะครับเนี่ยซันรูฟนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูตรงแผงประตูนะครับแผงประตูนะครับนอกจากตัวเปิดประตูแล้วนะครับก็จะมีเป็นลำโพงนะครับคือตรงจุดนี้นะครับ กระจกมองหลังนะครับเขาให้ระบบตัดแสงด้วยไฟฟ้านะครับตัดแสงอัตโนมัติแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นช่องใส่แว่นนะครับ ช่องใส่แว่นแล้วก็จะมีไฟส่องแผนที่นะครับ อ่า อ่าตรงนี้คือเปิดซันรูฟนะครับ เปิดซันรูฟเห็นไหมข้างบนเปิดละ เนี่ย ปิดนะครับปิดก็ปิดจากตรงนี้เลยนะครับ นะครับคุมซันรูฟนะครับ สองจุดตรงนี้นะครับคุมซันรูฟ แล้วก็เหมือนกันทุกรุ่นนะครับเขาให้ช่อง ยู เอส บี นะครับไว้เสียบกับกล้องหน้ารถนะครับ สำหรับปุ่ม Start Stop นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ Start Stop นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่ม Control แล้วก็ปรับไฟหน้านะครับ หน้าจอก็จะเป็นแบบเป็นจอแบบไฮเทคนะครับ ทีนี้เรามาดูปุ่ม Control ฝั่งตรงประตูคนขับบ้างนะครับ ออโต้สี่บานนะครับแล้วก็ ปรับกระจกนะครับ ตัวนี้ central lock นะครับ อ่ะ ด้านหน้าก็กว้างพอสมควรนะครับทีนี้เรามาดูฝั่งด้านหลังบ้างนะครับ สำหรับฝั่งด้านหลังนะครับก็จะให้เบาะสีเบจตัดดำมานะครับเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งดูนะครับ พอเข้ามานั่งนะครับ โอ้ถือว่ากว้างนะครับ กว้างพอสมควรเลยนะครับ ทีนี้ สำหรับด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยเขาให้แอร์ด้านหลังด้วยนะครับ แล้วก็จะมี ยู เอส บี Type A นะครับ สามารถเสียบชาร์จได้นะครับ ถือว่ากว้างนะ เนี่ยถือว่ากว้างเลย ดึงเนี่ยที่พักแขนมา มีที่พักแขนด้วยนะครับ มีช่องใส่แก้วใส่น้ำด้วยนะครับ โอเคเลยเนี่ย เห็นไหม ตรงที่จับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยเขามีไฟด้วยนะครับ เห็นไหม ไม่อยากรบกวนผู้โดยสารท่านอื่นนะครับ สามารถเปิดนี้อ่านหนังสือดู อะไรไปเพลินๆก็ได้นะครับ ถือว่ากว้างนะ เลกรูมก็กว้าง ตรงบริเวณหัวนี่กว้างเลยนะครับ สามารถนั่งแบบไม่อึดอัดนะครับ อ่าสำหรับด้านหลังนะครับ ก็จะมีลำโพงมาให้นะครับ ตรงประตูด้านหลังนะครับ สำหรับเบาะนั่งข้างคนขับนะครับ จะไม่ใช่เป็นระบบปรับไฟฟ้านะครับ จะเป็น ปรับด้วยมือนะครับ จะปรับไฟฟ้าได้เฉพาะฝั่งคนขับนะครับ ช่องบริเวณตรงกลางคอนโซลนะครับ ก็จะมี ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี Type A นะครับ สามารถเสียบชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ สำหรับฝั่งคนนั่งคนขับนะครับ ก็จะมีช่องที่จุดบุหรี่นะครับ เนี่ยก็จะมีช่องทะลุหากันนะครับ คอนโซลเหมือนกับคล้ายๆกับ Haval เอส ซิก นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับรองรับ แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ นะครับ โอเคนะครับ ก็ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็มารีวิวในเชิงคนใช้งานนะครับ ไม่ได้มาเน้นในเรื่องของสเปค หรือว่าเทคนิคอะไรต่างๆนะครับ ก็ ถือว่าเป็นผู้ใช้งานคนหนึ่งนะครับ ก็เป็นรถน่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับขนาดเนี่ยก็เล็กกว่า Haval เอส ซิก มานิดนึงนะครับ ก็เป็น segment เดียวกันกับทาง Honda เอช อาร์ วี นะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่นะครับ แล้วก็ตัว Toyota Cross นะครับ ก็ ให้ดูคร่าวๆนะครับ เนี่ยก็สวยงามนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือว่ากด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ช่างรีวิว สวัสดีครับ